สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราก็มาคั่วหมากบกนะคะ โดยเจ๊บันทมนะคะ เจ๊บันคั่วหมากบกอยู่ค่ะ
มามา
สิเอาไปขายอยู่บ้านหน้าบ้านลุงพลนะคะ
จ้า
ขายโลเท่าไหร่คะ
สั่งได้นะคะ ขาย หมากกระบกยังไม่คั่วขายโลละ100ค่ะ คั่วแล้วขายโลละ150ค่ะ
โลละ150เหรอคะ
ค่ะ ใช้เวลา2 ชั่วโมง คั่วใช้เวลา2 ชั่วโมงนะคะ
เปิดไฟเบาๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวมันจะร้อนเกินไปด้วยนะ
อันนี้ มันสุกแล้วอันนี้นะ พอแล้วอันนี้
หอมหอมค่ะ หมากบกหอมหอมค่ะตอนนี้
ดูก่อนนะ ได้ที่แล้ว
ชิม
ได้ที่แล้วนี่ค่ะ แกะออกมาจะขาวสวยอย่างนี้นะคะ กรอบอร่อยค่ะ
น่ากินเนาะ
ไม่เลยนะ
เอาไปแพ็คถุงขายขายถุงจักบาทจ้ะ
เสร็จเรียบร้อย พร้อมที่จะแพ็คถุงขายถุงละ50 บาท คั่วถุงละ50 บาท ถ้าไม่คั่วจะขายเป็นโลเลย โลละ100ส่งได้สั่งได้ส่งทั่วไทย
โดยเจ๊บันทมค่ะ บันทมนี่ไม่ต้องทำก็มีกินเนาะขยันจังเลยเนาะ อะไรก็เอาหมดทุกอย่างเลย เอามาใส่ถุง
แล้วก็เตรียมไปใส่ถุงขาย หน้าบ้านลุงพลนะคะ
อันในถุงนะคั่วแล้วเหรอคะ
คั่วแล้วค่ะ
อ๋อ
คั่วทีละน้อย กระทะมันน้อยคั่วทีละน้อย
ขายแค่พอหมดวันเนาะ
นะ
คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ